ทีนี้ตัวเองเป็นอะโลใช่ไหม ตัวเองเป็นอะโลภะ เอาออกค่ะ เห็นแล้วชัดเจนเลย เหลือ1กับ2ดังนั้นตรงนี้นี่ในวงกลมนี่เจตสิกดวงนี้ต้องเป็นเลข1กับเลข
เลขสอง
สอง
2นะคะเลข1กับเลข2
สีเขียวกับสีม่วง
1 สีเขียวเนาะ เลข1กับสีม่วงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลข1กับสีม่วง1กับ2นี่เจอแล้วหาได้ละ เช็คเช่นเดียวกัน ดวงนี้หาได้อย่างนี้ มาดูดวงนี้อโทสะ อโทสะเจตสิกหรือว่าอโทสะเหตุใช่ไหมฮะอโทสะเจตสิกอโทสะเหตุไปประกอบในจิตเท่ากันเลย59หรือ91 ก็อยู่ตรงนี้ลงมาใช่ไหมฮะ
เจ็ด ครับ
อย่างเงี้ยเห็นภาพแล้วก็เห็นทั้ง2ทั้ง3เลย เห็นไหม
น่าจะเหมือนกัน
เหมือนกัน ในเมื่อเหมือนกันอย่างนี้ก็เอามาลงให้มันชัดเจนหน่อย12 32วิบอโลอโทอโม นี่นะ อันนี้อโลกับอโท พูดถึงตัวเองตัวเองเป็นอโทใช่ไหมอโทสะเอาออก เท่ากันไหมฮะ ได้1ไหม
ได้หนึ่ง
1 2นะ มี1กับ2เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
สีเขียวกับสีม่วง1กับ2ได้เลข1กับเลข2ต่อไป มาหาดวงนี้ ดวงนี้คืออันนี้
อโม
อโมหะเจตสิกอโมหะเหตุอโมหะเจตสิกอโมหะเหตุไปประกอบในจิตได้47หรือ79ดวงเจตสิกเป็นที่38ตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย12ดวง ลงมานี่หมดเลย
คน
ปัญญาอยู่ได้หมดทุกดวง
สามเหตุ
3เหตุ3เหตุเป็นอโล
อโท
อโทอโมนะคะ
ตัดอโมออก
ได้อย่างนี้ก็เอาตรงนี้ออกไป เหลือ2ไหมเหลือ2เหตุ
สอง
สอง
เหลือ2เหตุ2นี้คืออะโลกับอะโท สองนี้คืออโลกับอโท ได้ตัวเหตุละ คราวนี้จะง่ายขึ้นละ ถ้าเราหาเหตุเป็น หลังจากนั้นเป็นเจตสิกที่ไม่ใช่เหตุหก ถูกไหมฮะ
อืม
หลังจากนั้นไม่ใช่เจตสิกที่เป็นเหตุหกไม่ต้องตัดตัวเองออกละ ไม่ต้องตัดให้เหมือนพวกนี้แล้วนะ
ครับ
อย่างเงี้ยนี่ก็หาได้ต่อไปละ ผัสสะหาไปแล้วผัสสะเจตสิก
อืม
ปกติแล้วจิตข้างบนน่ะเจตสิกข้างบนเนี่ย เจตสิกข้างบน7ดวง
เข้ากันหมด
สัพพะจิตตะสาธารณเจตสิก7ไปประกอบได้ในจิตทั้งหมด
121
121ดวงนะคะได้หมดเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยนะทีนี้ถ้า
121ดวงเหมือนกัน
ดวงนี้หาได้อย่างนี้ ดวงอื่น
ดวงอื่น ก็เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดนะฮะเหมือนกันหมดเลย0 1 2 3ผัสสะเวทนา สัญญาเจตนา
สัญญา เจตนา เอกคตา
เอกคตา
ชีวิตินทรีย์
ชีวิตินทรีย์
มนสิการ
มนสิการนะถ้าใครไม่มนสิการตอนนี้ นะ ไม่มนสิการตอนนี้วิตกก็หายอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าวิตกหายสองดวงนี้มา ทีนะมิทะ
เออ
ทีนะมิทะเล่นงานอีกแล้วนะ มันทำไมเวลาจะฟังธรรมะนี่มันพาจังเลยนะ มันพาผลอยดีจังเลยนะไอ้ถีนะมิทะนี่นะเดี๋ยวฉันจะดูซิว่าเธอนะมีกี่เหตุ
มาอยู่เรื่อย มา
ทำให้ฉันผลอยจังเลยนะ นะ ตกลงว่าตรงนี้นี่เดี๋ยวได้เหมือนกันก็คือเดี๋ยวขีดไปเลยนะคะขีดไปเลยนะ
เหมือนกันหมดเลย ครับสัพพะ
จะได้ไม่ลานตาเนาะ
สัพพะ ครับ
ขีดไปเลย
อัญญะ
มาถึงตรงนี้เลยนะทั้งหมด7ดวง7ดวงมีเหมือนกันคือ เจตสิกที่ไม่มีเหตุก็มี ถ้ามาประกอบในนี้ในเหตุกะจิตไม่มีเหตุก็ได้เจตสิกดวงนั้น ถ้ามาประกอบในโมหะ2ดวงก็มีเหตุหนึ่ง เอาประกอบในโทสะ2ดวงหรือว่าโลภะอีก8ดวงก็ได้เหตุ2นะถ้ามาประกอบในตรงนี้ญาณสัมได้เหตุ 3มาประกอบญาณวิทย์ได้เหตุ2อย่างเงี้ยนะเพราะนั้น0
อืม
1 2 3มาได้หมดเลย ในจิตในเจตสิก7ดวงนี้นะคะ เอาแล้วตอนนี้มาดูตรงนี้นะคะ ตอนนี้นี่
ดูมากินกะ
วิตกนะคะวิตกนะ
วิตก
วิตกแปลว่า ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์
ขึ้นสู่อารมณ์ยกจิตขึ้นสู่
ฟังคำแปลให้ดีนะคะ ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ ยกหรือยังคะ
ยกแล้ว
ยกหรือยังคะ
ยกแล้ว
ที่ให้ฟังนี่ก็คือให้น้องมาเนอะยกกันหรือยัง
ยกแล้ว ถ้าไม่ยกก็ถีนมิทธะเขา
ใช่ไง คือวิตกกับถีนมิทธะนี่เขาเป็นปฏิปักษ์ต่อกันเข้าใจไหม ตอนนี้ยกอย่างเดียวไม่ได้ต้องมนสิการอย่างนี้นะ มนสิการเจตสิกต้องมาด้วยนะ มนสิการคือใส่ใจ เอาแล้วมันจะใส่ใจได้นะสู้หน้าดูเลยนะเนี่ย มาดูวิตกกันค่ะ วิตกเจตสิกนะวิตกเจตสิกดวงเดียวดวงนี้นะ ไปประกอบในจิตได้ทั้งหมด55 ดวงใช่ไหมฮะใน55ดวงก็คืออกุศล72อเหตุกจิต8ดวงนะ
55 8 เป็นที่
เว้นทวิปัญจวิญญาณจิต10นะคะเว้นนะ8ดวงเว้นทวิปัญจวิญญาณจิต10กามจิต24มหา มหา มหาอยู่ในนี้นะ มหา8มหาอย่างละ8 8 8นะ มหากุมหาวิมหากินะแล้วก็ปฐมฌานอีก11 ดวง
11 ตัว
นี่นะดูมหามหามหานะมหามหามหาเห็นมหาไหมฮะ เห็นมหาแล้วนะฮะเห็นจริงหรือเปล่าคะ ถ้าเห็นจริงจะต้องเห็นว่าเขามีเหตุต่างกัน นะถ้าเห็นจริงนะต้องเห็นว่าเขามีเหตุต่างกัน นะนับทางนี้แล้วต้องมานับทางนี้อีกใช่ไหมนะ ถ้าเห็นจริงๆต้องเห็นอย่างนี้
เพราะวิปยุตกับสัมปยุตไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะต้องเห็นว่าเป็นวิปกับสัมตรงนี้นะเดี๋ยวเขาจะต้องนะ
แยกแยก
ต้องแยกแล้วนะต้องแยกญาณวิปญาณสัมถูกไหมเพราะว่าจะต้องหาตัวเลขใช่ไหมต้องหาตัวเลขมาใส่ใน
ใช่ใช่
ดวงเจตสิกใช่ไหมฮะนะแล้ว11นี้11นี้อยู่นี่
อืม ปฐมฌาน
นี่นะแถวแรกเลยวิ่งลงมา ปฐมฌานจิต11
มีสามเหตุ
นี่นะ 3เหตุเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ว่าจะดวงใดดวงหนึ่งใน11ดวงก็มี3เหตุ เนาะ ทีนี้ก็มาดูว่า ตัววิตกเจตสิกนี่ พออยู่ในจิตเหล่านี้ได้แล้วเราก็ไปดู เหตุในจิตเหล่านี้ถูกไหมฮะไปดูเหตุในจิต 12 นี่ต้องแยกออกมาเป็น8 2 2 นะ
8 2 2
8 2 2 24 นี่แยกเป็น 2 ขยักพอ
ไป 10 12 12
เป็น12กับ12 12 3กับ12 วิป
2 วิป
นะ12 3กับ12วิป อย่างนี้นะ อันนี้มันเป็นสัมปยุตอยู่แล้วไม่ต้องแยกเขา8มี2เหตุคือ โลกับโม
โลกับโม
เห็นไหม8เนี่ย มีโลกับโมนะ
โลกับโม
โลกับโม2มี
โท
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 กับโม
กับ
กับโม
โทกับโม
นี่โม
2มี
โม
โม นะอันนี้อย่าเพิ่งพูดไม่มีเหตุ6ประกอบญาณสามมีกี่เหตุนะฮะ3 นะ
สามเหตุ
สาม
คือ
อโลอโท
อโล
อะโล
อโม
อะโทอะโม
อโท
อโม
อโม2คือ อโลกับ
อโล อโท
ใช่ไหมคะ
โท ค่ะ
11นี้3ใช่ไหม
สามเหตุ
สามเหตุ
3คือ
อโลอโท
อะโลอะโท
อโล
อโม
อะโม
อโทอโม ที่เราพูดสั้นๆกันอย่างนี้เพื่อจำได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าพูดเต็มยศเขานะอโลภะเหตุอย่างนี้นะนี่เต็มยศนะฮะชื่อเต็มยศอยู่นี่ อโทสเหตุอโมหเหตุนี่เต็มยศของเขา
<laughs> ต้องมีคำว่าเหตุอยู่ด้วย
ต้องมีคำว่าเหตุด้วยนะฮะเพราะว่าเขาเป็นเจตสิกก็ได้ไงใช่ไหม
ครับครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราบอกเอาอโลภะเจตสิกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดพูดเรื่องเหตุแล้วก็เขาอ่ะเป็นเหตุนะ เนี่ยเป็นเหตุนะจ๊ะเหตุนะจ๊ะ <laughs> นะ หาได้ละ <coughs> พอหาได้อย่างนี้เราก็มาเอาตัวเลขลงนิดเดียวเอง
ครับ
อันนี้เป็น2ข้างบน 2
สองสอง
สอง
2
หนึ่ง
หนึ่ง
1 0
ศูนย์
ใช่ไหม3
ศูนย์ สามสองสาม
สองสาม
บวกกันให้หมด ได้เท่าไหร่ฮะ
0 1 2 3
ศูนย์หนึ่ง
ได้ 0 1 2 3ไหม
ศูนย์หนึ่งสองสาม
0 1 2 3
ได้ไหม
ได
ได้
เอาตัวเล้ขมาบวกกันให้หมดนะได้0 1 2 3
แต่สองไม่เหมือนกัน
2เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนี่นี่ 2โลโม
อ่า
อันนี้2โทโมใช่ไหม
ครับ
อันนี้2อโลอโทเห็นไหม
ครับ
3นี่3เหมือนกันหน่อย3อโลอโทอโมนะคะ1มีที่เดียว0มีที่เดียวใช่ไหมไอ้นั้นในวิตกเจตสิกดวงนี้
สามเหมือนกัน
ไปประกอบกับจิตเหล่านี้ นะเขาจะเป็นเจตสิกที่ไม่มีเหตุก็ได้ ไม่มีเหตุ6นะฮะ
อืม
เขาจะเป็นเจตสิกที่มีเหตุ1ก็ได้ เป็นเจตสิกที่มีเหตุ2เหตุ2หรือเหตุ2ก็ได้ เป็นเจตสิกที่มีเหตุ3ก็ได้ เข้าใจใช่ไหมฮะเจตสิกดวงนี้นะ วิตกเจตสิกเนี่ยนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นนับแล้วนับอีกนับแล้วนับอีกนับแล้วนับอีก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  นะคะ นี่เรียกว่าคหิตะคหะนะใน เนาะ ตื่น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  ตื่นตื่น โอเคนะ
ครับ
ได้แล้วนะฮะวิตกเจตสิกได้อย่างนี้นะเดี๋ยวค่อยเอาตัวเลขใส่เข้าไปนะคะ
ก็เป็น0 1 2 3
หาดวงต่อไปนะ
ครับ
วิจารเจตสิกนะวิจารเจตสิกก็คือดวงนี้นะ วิจารเจตสิกคือดวงนี้นะคะ
ครับ
วิจารเจตสิกคือดวงนี้นะคะวิจารเจตสิกคือดวงนี้นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
<laughs> เน้นเลยนะเนี่ย วิจารอยู่นี่ค่ะประกอบได้ในจิตทั้งหมด66ดวง
อ่า 66ดวง
ใน66ดวงสังเกตนิดเดียว
อ่า
ถ้าวิตกเจตสิกเขาได้55ใช่ไหม จำวิตกเจตสิกให้ได้
อ่า
แค่มาบวกทุติยะอีก
ทุติยภูมิ
ใช่ไหมอีก11เองก็จะได้66ที่วิจารเจตสิกเข้าไปประกอบ ใช่ไหมวิจารประกอบในทุติใช่ไหมคะ
ทุติยฌาน
แถวที่2นะ ลงมาอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่
แถวที่2ทั้งแถวเลย แล้วก็ดูแถวที่2ทั้งแถวนี้ก็มี3เหตุใช่ไหมเนี่ย
เหมือนกัน มันก็เหมือนกับวิตกเลย
นะ
โตเหมือนหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย เนาะ นี่นะไอ้นั้นตรงนี้นี่ถ้าใส่ตัวเลขก็คือ2ใช่ไหมฮะ2 1กับ2ใช่ไหม2 2 2นะ
ครับ
สอง
สองสอง
2 2 1 นะ
สองหนึ่ง
อันนี้ 0
ศูนย์ สาม
สาม สามสอง
2 กับ3นะเอา2กับ3นะ นะคะ2กับ3นะคะ
ครับ
อันนี้ล่ะ
สาม
สามสาม
อันนี้ 3นะ
สาม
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 โอ้มีเลขอะไรมั่งก็เอาลงมาใส่ในนี้ให้หมดเลยนะนี่0 1 2 3ใช่ไหมคะ
0 1 2 3
วิจารเจตสิกดวงเดียวสามารถเป็นเจตสิกที่ไม่มีเหตุ6ก็ได้ เลข0มานะคะ เป็นเจตสิกที่มีเหตุ1ก็ได้ เลข1ค่ะ คือเขาสามารถมีโมหะก็ได้นะโมหะเหตุ วิจารเจตสิกนะวิจารเจตสิกสามารถมีเหตุ2ก็ได้ เหตุ2ที่เป็น โลโม
โท
โทโม
โทโม
อะโลอะโท
โท
ใช่ไหมคะเหตุ2ได้เขาสามารถเป็นเจตสิกที่มีเหตุ3ก็ได้ ใช่ไหมคะอะโลอะโท
อะโท
อะโมได้หมดเลย ไอ้นั้นทั้งวิตกวิจาร เหมือนกัน
เหมือน
เนาะเหมือนกัน มีเหตุที่ ตัวเองไปประกอบกับจิตที่ไหนจิตนั้นมีเหตุอะไรตัวก็มีกับเขา ไปไหนไปด้วยกันนะคะเนี่ย <laughs> นะได้มาอย่างนี้นะคะ0 1 2 3มาดูอธิโมกค่ะอธิโมกเจตสิก นะ อธิโมกเจตสิกการตัดสินอารมณ์
อืม
การตัดสินอารมณ์นี้นะไปประกอบในจิตได้ทั้งหมด110ดวง110ดวงก็คืออกุศลจิตทั้งหมด11ดวงเองนะ เว้นวิจิกิจฉาเจตสิก1ดวงเพราะวิจิกิจฉานี่สภาพธรรมที่สงสัยใช่ไหม สงสัย อันนี้ตัดสินใช่ไหม นี่สงสัยตัดสินสงสัยอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกค่ะ นะ คนคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนละฉันจะอย่างนี้แน่นอนละอีกคนหนึ่งไม่มั่ง พาเขวนะ สงสัยอยู่คนเดียวไปเหอะสงสัยอยู่คนเดียวก็ไปเหอะ นะอกุศลจิต11นะ อธิโมกข์เข้าได้แค่นี้นะ
ลบ 11ดวง
วิจิกิจฉานี่
เว้นไปเลย
เป็นเพื่อนกันไม่ได้ทั้งชาติเลยนะคะ
ลบไม่ไป
ไม่ว่าภพไหนชาติไหนเขาก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้นะคะ เพราะคนหนึ่งเนี่ยตัดสินเด็ดขาดอีกคนหนึ่งสงสัยอย่างเงี้ยนะ เอาออกไป อธิโมกข์สามารถมาประกอบในอเหตุกจิต8ดวงได้เว้นทวิปัญจวิญญาณจิต10ก็คือตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เว้น 10ดวงนี้นะ2
ครับ
4 6 8 10นะนี่10ดวงนี้
6 8 10
อธิโมกข์ไม่เข้า มาเข้าใน2 4 5เห็นไหม
4 5ไล่3
6 7 8เข้าได้แค่นี้ อธิโมกข์ประกอบได้แค่นี้นะก็เลยได้อเหมา8กามจิต24เข้าหมดเลยมหคตจิต27ก็นี่ค่ะ
เข้าหมดเลย
นะโลกุตระจิต40เข้าได้หมดเลย
เข้าหมดเลย
เนาะเพราะฉะนั้นในส่วนของอธิโมกข์นี่สังเกตให้ดีนะฮะ100ขึ้น110นะ
อืม
110ดวง100ขึ้นนี่ มหคตจิตมาหมดเลย27โลกุตระมาหมดเลย40สังเกตนิดนึงนะฮะถ้า100ขึ้นนะ นี่มา เดี๋ยวมันจะโยงหาเรื่องพวกนี้เนี่ยนี่เห็นไหมฮะ
อื ม
เอามาดูเหตุในนี้ก่อน อกุศลจิต11ดวง เว้นวิจิกิจฉาเว้นดวงนี้ใช่ไหม
ใช่
เป็นดวงแรก
เว้นดวงเดียวนะ ดวงนี้ยังอยู่นะ
ครับ
ดวงนี้ยังมีเหตุเดียวนะ เห็นไหม ดวงนี้มีหนึ่งเหตุใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นในอกุศลจิต11ดวง นี่เหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกัน
สอง
2
สอง
2
2
หนึ่ง
1
1นะ2
2 1
สองหนึ่ง
อันนี้0
ศูนย์
0
อันนี้ญาณสามญาณวิทย์นะเป็น2กับ
สองกับสาม
2 กับ3
3 3
สามสาม
3ไหมฮะ
สาม
3
3ก็ปีกไปเลย ไม่ต้องคิดกันมาก นะไม่ต้องคิดมาก ได้3อ้าว ฉะนั้นแล้วอธิโมกข์เจตสิก1ดวงนี่นะฮะ
อืม
มีเลขอะไรบ้างคะเนี่ย
ศูนย์
0
0 1
หนึ่งสอง
1 2 3
2
สาม
ดีเหมือนกันเลย
ครบหมดเลย
วิตกวิจารอธิโมกข์ได้เหมือนกัน นะคะ ต่อไปวิริยะ วิริยะเจตสิก วิริยะเจตสิกก็คือดวงนี้นะ วิริยะเจตสิกประกอบได้ในจิตทั้งหมด105ดวง105ดวงคืออกุศลจิต12อเหตุกจิต2ดวงเอง ที่วิริยะเข้า คือมโนทวาราวชินจิต1กับหสิตุปาทะจิต 1อยู่นี่นะมโน
ตุปาทะ
เห็นไหมฮะอันนี้หสิ นะฮะมโนกับหสิ นอกนั้น16ดวงนี่วิริยะไม่เข้าประกอบ
ไม่เข้าหมด
จิตที่วิริยะไม่เข้าประกอบชื่อว่าอวิริยะจิต
อวิริยจิต
อวิริยะจิต นะ16ดวง นะ12 2มากามจิต24วิริยะเข้าประกอบได้หมดเลยค่ะ นะแล้วเข้าประกอบในมหาคตจิต27โลกุตระอีก40เหมือนทางนี้นะคะ
พอเกินร้อย
สังเกตให้ดูนะถ้าเกินร้อยถ้าเกินร้อยนี่มหาคตะ
มหากับโลกุตระเข้าหมด
กับโลกุตระมานะคะ ได้ละทีนี้ก็เอาตัวเลขลงละ12ได้2 2 1
2 1
เหมือนเดิมนะคะ2 2 1 2
2 2
2 1 2ดวงนี้เป็น
เป็นศูนย์
0นะเป็นอเหตุกะใช่ไหมคะ
ศูนย์ ครับ
24
เป็น 2 กับ
สองสาม
24 2 กับ
3
สองกับสาม
3 2นี่คืออโลอโท
โอ
นี่นะ3นี่คือ
อโล
อโล
อโลอโทอ
อโทอโม
โม 2กับ3มหคตจิตกับโลกุตเหมือนกันไหมฮะ
ได้ 3
เหมือนกัน
ได้
เหมือน
เลย
3 เหมือน
กัน
องค์วิเปกขาอโลอโทโม
กัน 3อโลอโทอโม ทีนี้ ได้ดวงนี้ละทีนี้เอาดวงอื่นต่อ ฉันทะเอาฉันทะก่อนค่ะเพราะมีตัวเลขร้อยขึ้นเหมือนกัน ฉันทะเจตสิกประกอบได้ในจิตทั้งหมด101ดวง ใน101ดวงก็คืออกุศลจิต10ดวง ดูให้ดีนะ10ดวงอะไรมันหายไปนะ โมหะมจิต2นี่ฉันทะไม่เข้าประกอบนะ
อืม
นะฮะฉันทะนี่ไม่อยู่ในนี้เลย เว้นออกฉันทะไปอยู่ในอเหไม่มีอเห18ไม่มีฉันทะ เข้าใจนะคะอเหตุกจิต18ดวงไม่มีฉันทะ กามจิตอยู่ได้เต็มที่เลยมหคตจิต27โลกุต40ฉันทะเข้าได้ตรงนี้ร้อยขึ้นบอกแล้วว่า27กับ40มานะคะได้ละได้จิตละพอได้จิตต้องไปหาเหตุในจิตนะคะหาเหตุในจิตว่า10ดวงนี้
ลอยขึ้น
โลภะมูลจิต8เนาะ
แปด
กับโทสะมูลจิต2ใช่ไหมคะมีแค่นี้เอง
สอง ได้สองกับสอง
2กับ2โลภะมูลจิต8ได้2เหตุคือโลภะเหตุกับโมหะเหตุโทสะมูลจิต2มี2 เหตุคือ
โลภะเหตุ โมหะเหตุ โทสะเหตุ
โทสะเหตุกับโมหะเหตุได้2นะคะ2กับ2ไม่มี1นะเพราะ1ถูกลบออกไปแล้ว
โมหะเหตุ
เนาะ2เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน นะ ทีนี้มาตัวนี้ค่ะ
อเหไม่มีข้ามไป
อเห ไม่มีข้ามไป
ไม่ศูนย์ไม่
ศูนย์ก็ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะมันไม่มี
ศูนย์ก็ไม่ได้เพราะไม่มีถ้ามันมีอย่างนี้
ไม่มีสักดวงเลย
พอมีสักดวงสองดวงก็ยังมีศูนย์ใช่ไหม
ศูนย์ใช่
อาจารย์คะ
อันนี้ศูนย์จริงๆอ่ะศูนย์ไม่มีศูนย์
ไม่ได้เลย ไม่มีไม่ได้เลยสักดวง
ใน 20ดวงที่ฉันทะไม่เข้านี่เราเรียก
มันไม่เข้าสักอันเลย
อฉันทะอฉันทะ 20 ไม่เรียกไม่เรียก
ไม่ได้ ไม่มีใครเรียกค่ะ ไม่มีใครเรียกอาฉันทะ
ไม่มีใครเรียก
ไม่มีใครเรียกอาฉันทะสักทีนึง
ไม่มี
มีแต่วิริยะ
มีแต่
มีแต่อวิริยะ
วิริยะอ๋อ
อาฉันทะนี่คงมาเรียกรุ่นนี้ละมั้ง
ปัญญาไทย
นะฮะอาฉันทะคงมาเรียกรุ่นนี้แหละไม่มีฉันทะนะ
อาจารย์ทะ
ไม่มี
รุ่นของคุณรุ่นแรกอะไรเงี้ย นะคะตกลงว่านี่ศูนย์เป็นศูนย์จริงๆนะศูนย์คือไม่มีจริงๆไม่มีศูนย์
ไม่มี
นะศูนย์ไม่มีศูนย์นะเพราะว่าฉันทะไม่ได้ประกอบในจิตเหล่านี้ถูกไหมฮะ
ไม่มีศูนย์ แม้แต่ดวงเดียวเลย
เลขศูนย์ไม่มีเลยเข้าใจใช่ไหมฮะถ้ายังไม่เข้าใจจะได้ลบออกไป
ลบออกไปเลย
ลบออกไปเลยนะให้เราเข้าใจว่าเนี่ยเขาไม่มีตัวเลขเห็นไหม
ไม่มี
ถ้าเขามีสักดวงสองดวงก็ยังมาคิดได้ใช่ไหมนี่ไม่มีเลยสักดวงหนึ่งอ่ะจะเอาอะไรมาคิดอ่ะใช่ไหม
ไม่ไปยุ่งเลยถ้า
เข้าใจนะ